Vlad and Niki.
ทาดา มาเรียนรู้เรื่องตัวเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมายเลข1หาลูกอมพิษ <laughs> แวะ หมายเลข2 1 2ว้าวไปกันเลย ยูฮู โอ้เย่ หมายเลข3บอลลูน1 2 3มาเจาะบอลลูนกันเย้ หมายเลข1หมายเลข3หมายเลข3หมายเลข4เบบี้คริสกำลังกินอยู่1 2 3 4หมายเลข1
What?
กล้วย หมายเลข2
Oh no!
แตงกวา
No!
หมายเลข3แครอท หมายเลข4บรอกโคลีอี หมายเลข5ว้าวโฟมสี
1 2 3 4 5
ว้าว ว้าวไปกันเลยหมายเลข6โดนัท ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ วานิลา ผงโรยช็อกโกแลต ผงโรยวานิลา1 2 3 4 5 6หมายเลข7สมูทตี้เหรอ ผมชอบสมูทตี้ มาทำสมูทตี้กัน1 2 3 4 5 6 7
อืม อร่อยจัง
อร่อย8สลาม ว้าว นิกกี้ ดูนี่1 2 3 4 5 6 7 8 สลาม8อัน มาเริ่มกันเลย ว้าว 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 เย้ มาแกะอันต่อไปกันเลย yes ว้าว ฮึบฮึบปิ้วปิ้วปิ้ว น่ากินจัง วู้ นายชอบสลามไหม ต่อไป หมายเลข9หา ว้าว9กล่อง มาแกะกัน โอ้โอ้ อา อา หา โอ้
Oh no!
อา No! อา ฮา อาไม่นะอา หา ของเล่นวลาและนิกกี้ เจ๋ง10ว้าว ลูกบอล เย้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จทีนี้เราก็นับเลข1 ถึง 10ได้แล้ว